ชาร์จไวแบบนี้แต่แบตเตอรี่พังก็ไม่ไหวนะครับ ของแบรนด์ UGREEN ตัวนี้เป็นแบบ Type C ชาร์จเร็ว 20 วัตต์ พอเอามาทดสอบประสิทธิภาพการทำงานจริง เขาขึ้นมาถึง 24 วัตต์ตรงนี้ เทคโนโลยีที่เขาให้มาไม่ว่าจะเป็นการไฟตกไฟเกินไฟกระชากการอุณหภูมิสูงเกินไป หรือการจ่ายไฟมากเกินไปเนี่ย ตัวนี้มีมาให้ครบแบบนี้ และยิ่งถ้าเป็นสายชาร์จของเขาด้วยแล้วก็ที่ผ่านมาตรฐานของ Apple โดยตรงแบบนี้ คือคุณจะใช้กับอุปกรณ์ของ Apple ได้ทุกชนิดแบบปลอดภัยเลยนะครับ ทดสอบชาร์จโทรศัพท์มือถือที่แบต 5%ใช้เวลา 40 นาทีได้ความจุแบตเตอรี่มา 80%เป็นไงครับทุกคน เทคโนโลยีชาร์จไวที่มาพร้อมความปลอดภัยในแบตเตอรี่ของอุปกรณ์เราไว้ใจแบรนด์ UGREEN ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะมาชาร์จกับพวก iPhone 15 Pro ก็สามารถชาร์จได้ หรือจะชาร์จกับอุปกรณ์ Action Cam ก็ปลอดภัยต่อระบบแบตเตอรี่ คือหัวชาร์จตัวนี้เขาจะมีชิปประมวลผลในตัวนะ คอยป้องกันระบบไฟให้เราอยู่แล้ว ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลยครับ หรือจะเอามาชาร์จกับอุปกรณ์ชิ้นใหญ่ๆเช่นโน้ตบุ๊กแบบนี้ เวลาเราเสียบเข้าไป เขาก็จะขึ้นชาร์จให้เราทันที แต่เขาก็จะชาร์จความเร็วสูงสุดที่ 20 วัตต์ตามที่สเปคเขาระบุมาให้ ชาร์จได้สบายๆ ไม่ได้ช้าเกินไปสำหรับอุปกรณ์ใหญ่ๆ แบบนี้นะ ฉะนั้นพวกโทรศัพท์มือถือหรือว่า iPad ของเราในชาร์จได้ไวปกติสบายๆ ชาร์จอุปกรณ์ทิ้งไว้แบบนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าตัวหัวชาร์จหรือตัวอุปกรณ์ของเราอ่ะมันจะมีความร้อนมากเกินไป เขาจะตัดการจ่ายไฟให้เราทันที หัวชาร์จเร็วราคาไม่ถึง100มีขายทั่วไป แต่ถ้าจะให้ชาร์จเร็วและปลอดภัยด้วยในราคาแค่100นิดๆจาก UGREEN คือจะซื้อใช้ทั้งทีก็ต้องให้มันสบายใจหายห่วงแบบนี้ครับไปเลือกเอาในตะกร้าตรงนี้ได้เลย